มาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราจะพาไปในโหมดอะไรไปดูกัน แต่รอนานเหลือเกิน มาแล้ว โหมดนี้จะเป็นโหมดใช้ปืนลูกโม่นะ ใช้ปืนลูกโม่ one shot one kill พอเราสังหารใครก็ได้จะจะเพิ่มกระสุนให้หนึ่งลูก ไม่ได้เก่งหรอกนะ นี่อ่ะ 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 คือนัดเดียวตายนะ ไปเล่นกับมันไม่ได้เลยนะลูก ว่างนี่อ่ะ ว่างนี่อ่ะ อุ้ย นั่น นี่หยังวะ เฮ้ย เออ เนี่ย พอเราไม่ได้ มันจะต้องรอ ต้องรอ รอ เฮ้ยอ่ะ มาแล้ว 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 ยังไม่มา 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 เอามาสิ โอ้ย กระสุนมันมีแค่แค่สามนัดเนอะเพื่อน ว้ายตายตาย นี่ นี่ ไปไหนล่ะอ๋อมึงไปไหนล่ะ อืม มาติล่ะ มาติล่ะ ไหนล่ะ เอากล่องมา ถ้าเราเก็บกล่องเนี่ย มันจะเพิ่ม แมกกาซีนให้ เป็นหกเม็ดเลย เนี่ย เนี่ย ดู เอา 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 นั่นไง อืม โห เราอยู่ระดับสามเลย เพิ่งได้สี่ตัว จะแซงมันได้ไหม มาเล่นดีๆละ เล่นดีๆละ เน่า หัวแตกเลยมึง อุ้ย นี่ เกือบจะถูกหัว น็อก อ้าว เฮ้ย อันนี้ผมตั้งแบบระบบ คือให้มันยิงเองนะ เนี่ย ปัง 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 เอ้า อะไรวะ เอ้า เอ้ย เอาไม่โดนโอ้ย ปืน เอ้า เอ้า เฮ้ย ไม่ยิงมันไม่ตายอ่ะ เฮ้ย เธอ อะไรวะ เฮ้ย หลายตัวแล้วนะ โอ้ หลายตัวแล้วนะ คือไม่ได้นี่ นี่ศูนย์ ศูนย์ ไปศูนย์ ไหน ปังนี่ ปังนี่ เฮ้ย อย่าให้โมโหอย่าให้โมโห นี่สไลด์ได้ อย่าอย่าเอ้า นี่นี่ดูดูดูนี่ เอาไหน ไหน ไหนอยู่ไหนวะเฮ้ย ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วปึ้งนี่ มา คือผมไม่ได้ถนัดเล็งนะ เลยไม่อยากจะเล็งมันเลย ปังปังนี่ ปัง ไหน ปังปังปัง ไป ไอ้ห่า ปังปัง นี่ เออไหนไหนไหนใครอยู่ข้างหลังวะนี่ไง นี่นี่ไงนี่สไลด์มาสไลด์ต้มต้มต้มเอ้า อะไรวะเออนี่ อุ้ย โอ้โห กูอยู่ตั้งไกล โอ้ปืนพกวู้ มึงขี้โกงกูละ นี่นี่เอ้า ว้า ห่าเอ้ย โอ้ตอนไม่ทำคลิปนะเนี่ยได้ที่หนึ่งนะอุ้ย เฮ้ย ฮู้ ไอ้พวกนี้อ่อยให้นิดให้หน่อยไม่ได้อุ้ยอุ้ยนี่นี่ไอ้นี่อู้ โอ้กูตายแต่ไอ้นี่แหละ เนี่ย บ้องเอาโต้กระสุน เว้ยกระสุน โอ้ศูนย์ศูนย์ เอาอีกเอาอีก ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไม่ติดอันดับเลยกู นี่แก้แค้นให้กู เฮ้ยเอาอีกว่าได้ว่าได้ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวที่ละห่วย ผมใช้ Oppo A Oppo เอ ห้า นะฮะสองพันยี่สิบ ผมว่าเล่นแม่งกระตุก ทำไมคนอื่นเล่นไม่กระตุกอะ
Mission profile failed.
ถ้าเราเข้าไปแบบตรงนั้นเลยอ่ะแม่งรอช้ารอนานมาก ถ้ามาเข้าตรงเนี้ยไม่ค่อยนาน ไม่ค่อยนาน ไม่นานเลย ไม่นาน ไม่นาน อืม เออ ไม่นาน อืม ยี่สิบวิ โอเค โอเค let's go โอ้โห ด่านเดิมอีกแล้ว เป็นไอ้ด่านหาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบเลย แพ้ตลอด
One shot, one kill.
One shot one kill เชนี้เอาจริงกันนะทุกคนนะ ดูไว้ ดูไว้ ดูพี่ไว้ ดูวิธีการเล่นไว้ นี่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  ไหนหมด ไหนหมด นี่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 ปังนี่ นี่ นี่เข้าหัวหัว หัวหัว หัวหัวนี่หัว หัว ไหนอยู่ไหน เฮ้ยนี่ ปังนี่ นี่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  ปังนี่ บางทีมันก็โง่นะบางที คือเรามาให้มันเห็นเห็นบางทีมันก็ไม่เห็นเรานะ เดี๋ยวจะว่าหาว่าเอ้ยเล่นกับบอทหรือเปล่าไอ้นี่ นี่นี่สไลด์สไลด์เท่ๆเลย สไลด์เท่ๆเท่ๆเลย เท่ๆเลย บอกแล้วอย่าให้พี่ต้องเอาจริงบอกแล้ว นี่นี่นี่ ปังเอาปังเอา เอาเอา ไป ฮู้ มา เมื่อกี้มึงเล่นกูเหรอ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  เฮ้ยเอานี่ไงนี่ไง นี่ไงทำไมปืนอุ้ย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  อุ้ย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  ทำไมปืนมัน นี่นี่นี่ ปังปัง อืมนี่นี่นี่ โอ้โหดีเฮ้ยนี่นี่นี่ เอาหัว ปังนี่คือไหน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  เฮ้ยนี่นี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตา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 ย แล้วมันไม่เห็นกูวะ นี่นี่มึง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 เอา อุ้ม อุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ออกไปออกไปเฮ้ยนี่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  ว้าวว้า เฮ้ยกู เอาเอา ไหน เอา เออนี่นี่ตบหัวแตก นี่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยตบหัวแตกโอ้ยโอ้ย เออนี่นี่มันมันจะถือมีดมาถือ มันถือมีดมาถือมีดมาเหรอถือมีดมาเหรออืมไม่เซียนไปเรียนมาใหม่นะโอ้โอ้นี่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  ปังเอา ปังนี่นี่โอ้ยเป็นไงพอปิดคลิปได้ ตายสองครับผมโอ้มันคือเป็น มันเซียนแท้วะ นี่กระโดดมาใส่หัวเป้ง เฮ้ย พอปิดคลิปขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณที่รับชมผมโม้แค่นี้ครับ